สวัสดีครับ คุณตั้มพาเพลินวันนี้ พามาเดินตลาด ที่ชัยนาทครับ เป็นตลาดที่เขาจะขายสัปดาห์ละ2 วัน เป็นตลาดเดียวในโลกมนุษย์ก็ว่าได้ คุณเชื่อไหม ทุกร้านค้านะ ผมใช้คำว่าทุกร้านค้า มีเครื่องตรวจอุณหภูมิ ทุกร้านเลยครับ ร้านละ1 ตัว ประเทศไทย จังหวัดไหนทำได้เหมือนชัยนาทบ้าง อยากรู้นัก ไม่น่ามีละ นี่ ผมว่ามีทุกร้านค้าเลยนะ โอ้โห จะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่เนี่ย ร้านค้าละ1 ตัวเลย นี่ร้านนี้ก็1 ตัว ตลาดนี้อยู่ตรงเนี้ยฮะหน้าศาลากลางจังหวัดชัยนาท โอ้ปลอดภัยมากเลย ปลอดภัยสุดๆโคตรโคตรปลอดภัย นี่ ตั้งร้านละตัวเลยเหรอครับ โอ้โหสุดยอดมาก มันเป็นตลาดเดียวในโลกนะ แล้วมันมีใครเคยไออุณหภูมิเกิน37ไหม นี่ผมต้องใช้อุณหภูมิพกติดตัวแล้วนะเนี่ย ร้านละ1 ตัว นี่ผมเน้นนะผมเน้นว่าร้านละ1 ตัวไม่ใช่ว่าทั้งร้านทั้งตลาดมี1 ตัวนะ โอ้โหดูชัยนาทบ้านผมรวยแค่ไหน รวยมากๆคนชัยนาทนี่สุดยอด ร้านละ1 ตัว ที่เห็นอยู่เนี่ย ไม่ใช่ งานศิลปะอะไรนะ ดักโควิดครับดูหน่อยไอ้โควิด โอ้โหต้องเช็คกันทุกร้านไหมเนี่ยเข้าร้านนี้ก็ต้องเช็ค ไปร้านนั้นก็ต้องเช็ค โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วถ้าผมจะมาซื้อข้าวนะครับต้องเช็คก่อนฮะ เดี๋ยวอุณหภูมิผมไม่ติดข้าวพอออกจากร้านข้าวมาซื้อขนม โอ้โหต้องเช็คอีกครับ เป็นยังไง ประเทศชัยนาทบ้านฉันโอ้ยไม่เป็นไว้โควิด ไปไกลเลย นี่คุณตั้มพาเพลินพามาดูเรื่องแปลกๆของจังหวัดผมฮะเป็นเรื่องความปลอดภัยนะไม่ได้แปลกอะไรหรอก จังหวัดอื่นไม่มีแน่นอนดู ร้านละ1 ตัวเลยเนี่ย ผมเน้นว่าร้านละ1 ตัวนะไม่ใช่ว่าทั้งตลาดมี1 ตัว โอ้สุดยอด ร้านละ1 ตัว โอ้ยโควิดมันจะกล้ามาไหมวันเนี้ย ฮะ สวัสดีครับ ท่านสมาชิกขอท่านประธานนี่ท่านประธาน
ค่ะ
Amazing ชัยนาท
เป็นไง
มีร้านคือมีที่วัดร้านละ1 ตัว
เออ
ประธานดูทั้งโลกใบนี้มีจังหวัดเราทำได้
ใช่ใช่ใช่
ร้านละตัวเลยสวัสดีครับ สุดยอดมาก โควิดไม่กล้าเข้าเนาะจริงไหมพี่ แล้วพี่เคยเช็ค
เห็นว่าอร่อยมากเลยนะ
ใช่อร่อย นี่ท่านประธานหอการค้าครับนี่จังหวัดชัยนาทผมเลย ประธานครับวัดไข้ก่อนนะครับท่านเข้าร้านไหนต้องวัดร้านนั้นฮะเพราะว่าไอ้โควิดมันจะกระโดดข้ามร้านกันไม่ได้ ท่านต้องวัดทุกร้านนะ ท่านต้องวัดทุกร้านเลย ไม่งั้นโควิดมันโกรธเอา นี่ผมพาดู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  โอ้โหสุดยอดมากๆอันนี้คือความปลอดภัยของคนชัยนาทนะ มาตรการขั้นสูงสุดเลยครับในตั้มพาเพลินมาตอนนี้ก่อนครับสวัสดีครับร้านละ1ตัวโอ้โหขอบอกสุดๆเลย